รอบนี้ขายสิบมือครับ ยางสวยเลย เกรด A บวกครับ กดบ่ลงเลยเนี่ย สุดยอดเลย วันนี้สามสิบตุลาหกหกนะครับ รอบก่อนขาย ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ รอบนี้ลงมาสองบาทเลยครับ โอ้พี่น้องเลยนะครับยางลงเลย อันนี้ยางสองห้าหนึ่งนะครับ สองห้าหนึ่งแปดไร่นะครับ รอบนี้ได้ประมาณสี่ห้าเข่งครับขั้นเฉลี่ยแล้วเข่งน้อยเบอร์สามนี่ก็น่าสิประมาณห้าเข่งเต็มนะครับก็สิประมาณสองร้อยกว่าเนาะอันนี้ยางแปดไร่นะครับ เป็นยางแปดไร่พันสองห้าหนึ่งปลูกปีห้าสามนะครับ ประมาณสิบกว่าปีนะครับสิบสิบสามปีเนาะสิบสามสิบสี่ปีนี่แหละเป็นพันสองห้าหนึ่งนะครับบ่เกินหกร้อยต้นหรอกครับบ่ฮอดหกร้อยซ้ำเด้อไป เพราะว่าไอ้มันมีหน้าตายนำมันนะครับเออก็ถือว่าประมาณนี้ครับแปดไร่เนาะนอกจากมันสิออกออกจังสิประมาณฮอดหกเข่งนะครับหกเข่งกะตีแล้วประมาณเข่งละห้าสิบโลกะสิประมาณประมาณสามร้อยนะครับสิประมาณนี้เด้อคันยางพันสองห้าหนึ่งครับ อันนี้ถือว่ามันกับบ่ทันออกปานใดเนาะมันบ่ทันหนาวคักอะนะครับก็สิเกณฑ์กับประมาณนี้นะครับสี่สี่เข่งถึงหกเข่งครับก็ยางแปดไร่พันสองห้าหนึ่งเนาะอ่ามันสิประมาณนี้นะนะครับไผอยากรู้ว่าขายได้เท่าใดก็เอาน้ำหนักไปคูณนะครับก็แล้วแต่ราคาช่วงขึ้นช่วงลงเนาะช่วงนี้ก็สิอยู่ประมาณอ่ายี่สิบห้าบาทนะครับ วันที่สามสิบ สามสิบตุลาหกหกนะครับ รอบก่อนยี่สิบเจ็ดบาทลงมาสองบาทยี่สิบห้าบาทเลยรอบนี้นะครับก็สิประมาณนี้เนาะขึ้นอยู่กับว่าราคาขึ้นหรือว่าราคาลงนะครับ แต่ว่าปริมาณยางเนี่ยเฮาสิเฮ็ดได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณห้าเข่งหกเข่งนะครับแปด แปดไร่นะครับบ่ฮอดบ่ฮอดเอ่อหกร้อยต้นนะครับ เพราะว่ามันมีหน้าตายนำมันนะอ่าก็ขอบคุณนะครับ คนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามนำด้วยครับ ขอบคุณครับ